สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันตุลากัน วันนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ หมูหนึ่งกิโลจะใส่ อ่า น้ำปลา ครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน สิบห้า นาทีค่ะพี่น้อง ตอนนี้คมพันจะทอดให้ดูนะคะ กำลังมาทอด ทำเมื่อวานค่ะพี่น้อง ทำเมื่อวาน เป็น อี พี ที่หนึ่งร้อยหกสิบหกนะคะ ที่ครูคำพันธ์ทำหมูแดดเดียวเมื่อวานค่ะ วันนี้ก็นำมาทอดให้ เอฟ ซี เราดูค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อเราก็คนด้วยนะคะ เดี๋ยวหมูจะสุกไม่สม่ำเสมอกันค่ะ เราก็ต้องคนด้วยค่ะเนี่ยค่ะ ปั๊บ เช้านี้ก็อากาศหนาวหนาวด้วยค่ะพี่น้อง อากาศหนาวเย็น ตอนเช้าอะค่ะ ที่ชัยภูมิ อากาศหนาวเย็นมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงาน คิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เริ่มสีชมพูแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มออกสีชมพูแล้ว คนไปเรื่อยๆค่ะ เราใช้ไฟระดับไฟกลางนะคะ อย่าใช้ไฟแรงมากเดี๋ยวหมูจะไหม้ค่ะ นี่ค่ะใช้แบบไฟกลาง ผมบอลก็จะตักกระเทียมออกก่อน ปั๊บสีสวยแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดไฟเลยค่ะ ปึ๊บปึ๊บ ตักเลยค่ะ สีสวยสวยด้วยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ นี่ค่ะ สีสวยงามเลยค่ะ ทอดหมูโคมพันทอดหมูแดดเดียวโคมพันค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ พี่น้องสวยสวยนี่ค่ะ หมูหนึ่งกิโลกรัม เราจะใส่ ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพีค่ะ นี่ค่ะ ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายครึ่งทัพพี น้ำมันงาหนึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน สิบห้า นาทีค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หมูแดดเดียวสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ สวยสวยค่ะพี่น้องเลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจช่องคมพันตุลากันค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยมากเลยค่ะ จัดใส่จานให้กับ เอฟ ซี ดูแล้วค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ